บาทฟ้าเป็นลายก่อนล้ำก่อนก่อนแอวมาแน่ สาวหน่อยนั่งงมทำหน้าที่ที่หอยและแค่น้อย ก็ มันมาเสิร์ฟ ที่หอยจีห้อนห้อนมาสอนำเที่ยว อันตาเนียเสียใจเขาอยู่นะ เมืองแค่มาเฮฮาสุขสันต์ หอยปากพ่วงแก้มเราเข้ากัน เรื่องสุราสยินมาจากหน่อย ตะเวนข้างคอยเราก็ถอยเลย มือหน้ามีโอกาสที่จะมาปล่อยแก้วตาน้องคนดีจีบหอย เว้นบ่อยขายข้าเป็นลายดอกซอยล้ำกอดกอดแอวเล่ากันแท้ดอกซอยสาวหน่อยนั่งไงทำหน้าที่ที่หอยและแค่น้อยเมื่อมีลิงมาเจอกัน มันเป็นโอกาส ซอยหอยจีกันแสบขึ้นมา ได้ซอยหอยจี เรื่องสุราสยินมาจากหน่อย ตะเวนทำคอยเราก็ถอยเลิกลามือหน้ามีโอกาสที่จะมาบริแก้วตาน้องคนดี จีหอย จีหอยจีหอย เด็กๆครับหาวิธีปราบหอยเชอรี่เลยครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ข้าวต่อ
สวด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 พี่น้องสวดสวด
เดี๋ยวสักนิดนึงเดี๋ยวก่อนอันนี้ก่อนเดี๋ยวก่อนคาใจ เราต้องเรียกว่าคาใจ นะครับคาใจไว้ก่อน
เดี๋ยวน้องน้องรอข้างบนอย่าเพิ่งลง
ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับขอบคุณครับ
คาใจนะครับ
รักทุกคนครับรักทุกคนครับ
ว่าไงพี่ดูแล้วรับครับ
ขอบพระคุณนะครับ เขาไม่ให้เด็ดดอกไม้ยังแซวใบเตยเข้ามา
เล่นมาทั้งต้นกันเลยทีเดียว
โอ้สุดยอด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 
นะครับพี่มีคณะกรรมการมีคำถามอะไรกับ
อะไรฮะ
มีคำถามอะไรกับศิลปินไหมครับ
โอ้โห ผมจะกล้าคอมเมนต์เหรอ จริงๆต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าลองนึกภาพสาวใส่แว่นตาหนาๆ อ่านหนังสือตำราทุกวันนะฮะ แล้ว ยืนตะไบ <laughs> ยืนกลึงอยู่นะฮะ แล้วทุกคนพร้อมกันได้ขนาดนี้ โอ้โหนะฮะขอเสียงตบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดแรกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าจะมีชุดสอง
ค่ะ
แต่ก่อน
วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเอกเทคโนโลยีการผลิต
ถึงข้างนอกจะเป็นเสื้อกล้ามแต่ข้างในเสื้อแดงนะฮะ
เรียกว่าไม่ทิ้งชาติความเป็น
โอ้สงสารน้องๆผมหน่อยพี่หอบกันแฮะ
เดี๋ยวเชิญอีก
เดี๋ยวมีชุดหนึ่งที่จะต่อนะครับเดี๋ยวมีชุดหนึ่งที่จะต่อ
เดี๋ยวแว่นนี้เลยนิดนึงนิดนึงนิดนึง
อ๋อถูกใจเป็นพิเศษ
เป็นดาว
อันนี้อาจจะเห็นไม่ชัดขอยืนข้างหน้าหน่อยฮะแสงนิดนึง
ค่ะ
ฮะ เราจะนำเสนอฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อวันนิบุญประกอบนะคะคณะเทคโนโลยีการผลิตค่ะ ชื่อเล่นแพงค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวต่อไปเราไปเข้าสู่ชุดการแสดงต่อไป
ครับผมเดี๋ยวมันจะมีชุดการแสดงต่อไปนะครับของทาง
ขอเชิญครับ
คณะ
ไม่สัมภาษณ์ผมเลยจะขอหวยก็เชิญนะครับคณะวิทย์ให้หวยด้วยขอบคุณครับ
นะฮะ
อย่าลืมนะผมบอกว่าไฮไลท์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ